สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านสวนก็พามาเข้าสวนค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดต ต้นกล้าของเราเนาะที่บ้านสวนเคยบอกว่าเราไม่แน่ใจว่าเป็นต้นกล้าอะไรนะคะ ตอนนี้น่าจะรู้แล้วค่ะว่าเป็นต้นกล้าอะไรเนาะเพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วค่ะ น่าจะเป็น เคลค่ะ เคลใบหยิกนะคะนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะกวางตุ้งม่วงนะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจค่ะ บ้านสวนไม่แน่ใจเนาะ เป็นผักกาดอะไรเอ่ย เวลาเราปลูกผักนะคะ เขียนชื่อไว้ด้วยก็ดีเนาะบ้านสวนชอบแบบว่าลืมค่ะ ปลูกไว้โรยๆไว้ เวลาย้ายมาปลูกก็ไม่ได้เอาชื่อมาด้วยนะคะ ก็เลยลืมค่ะ บ้านสวนไม่ใช่ผู้รู้เกี่ยวกับผักเนาะแค่ปลูกผักปลอดสารกินเองก็เป็นเรื่องธรรมดาของเรานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นบรอกโคลีค่ะ ต้นกล้าบรอกโคลีไม่ใช่ต้นกล้าบรอกโคลีค่ะ เป็นต้นบรอกโคลีใกล้จะได้ผลผลิตแล้วล่ะค่ะ รออีกสักพักนะคะ ตอนนี้เขากำลังสร้างดอก ห่อสวยเลยค่ะ ตอนนี้เนาะเนี่ยค่ะห่อสวยมากเลยค่ะ อาจจะไม่ใหญ่เนาะอาจจะไม่ใหญ่เหมือนท้องตลาดนะคะ แต่ว่าเก็บกินได้แล้วค่ะ กวางตุ้งม่วงนี่ก็สวยมากๆเลยนะคะ สวยสวยสีสวยดีค่ะ ก็จะได้เก็บอีกแล้วค่ะ จริงๆก็เก็บได้แล้วเนาะ นี่เป็นเมล็ดกวางตุ้งนะคะ ปลูกกวางตุ้งเที่ยวนี้เนาะบ้านสวนได้ผลผลิตนะคะ ก็คือได้เมล็ดนะคะ ปกติจะไม่ค่อยได้เนาะหนอนลงค่ะ แต่ว่าช่วงนี้หนอนก็ มันมีปะปลายค่ะ ก็ไม่ได้มีมากมายนะคะ มีแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ได้เมล็ดเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่ ก็มีถอนไปบ้างนะคะ ที่มันไม่โตเนาะ สวิตชาร์จค่ะ ผักนี้ก็กอใหญ่เหมือนกันนะคะ กินอร่อยอยู่นะคะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือพวกลังโฟมว่างๆนะคะ เดี๋ยวค่อยปลูกผัก นี่ค่ะ กวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งต้นเนาะ กวางตุ้งดอกค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันอีกรอบหนึ่งนะคะ พาสเล่ค่ะ สลัดค่ะ ตรงนั้นนะคะ บ้านสวนสั่งเมล็ดมา เป็นเมล็ดพริกนะคะ เขาบอกว่าเป็นพริก ปีศาจ ซึ่งไม่แน่ใจว่า จะเป็นยังไงนะคะ ก็รอลุ้นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนาะ เหลืออยู่3ต้นค่ะทุกคน บ้านสวนปลูกพริกแบบว่าไม่เคยได้กินเลยค่ะ ส่วนมากจะซื้อกินซะมากกว่าเนาะ ขึ้นช่ายค่ะ ปลูกแบบผสมผสานนะคะทุกคน ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ มีเรดิชค่ะ เรดิชของเราก็เริ่มงอกดีค่ะ นี่ค่ะ มีบางที่เนาะ เราโรยเมล็ดแบบว่าอัดแน่นเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้โดนแดดเนาะ ยืดหมดค่ะ ก็คือเสียไปโดยแบบฟรีๆเลยค่ะทุกคน บ้านสวนใช้ ขี้วัวนะคะ กบโคนต้นเขาเนาะ นี่ ใช้ขี้วัวกบโคนต้นนะคะ เพราะว่าตอนที่เราลงเมล็ดไว้เมล็ดเขาลอยนะคะ เมล็ดเขาจะตื้นเกินไปพอเขางอกนะคะ เขาก็จะต้นสูงหน่อย พอสูงเราก็เลยใช้ ดินนะคะ จริงๆก็ต้องใช้ดินนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่มี เราก็เลยใช้ขี้วัวกบแทน ก็คงจะทดแทนกันได้ค่ะ รอลุ้นค่ะ รอลุ้นเรดิชเนาะ อันไหนไม่ดีไม่ได้กินก็ถอนทิ้งนะคะ บ้านสวนเคยสังเกตนะคะว่า เรดิชที่มันมีใบมีขนนะคะ จะไม่ค่อยติด หัวสักเท่าไหร่นะคะ ใบที่เป็น มีลักษณะเหมือนมีขนนะคะ เราก็เคยปลูกหลายรอบแล้วล่ะ บางครั้งก็บ้าใบ งามใบค่ะ ไม่ได้กิน นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตผักของเรานะคะ ก็ยังคงมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆเนาะ ดินก็ใกล้จะได้ปลูกแล้วค่ะ รอต้นกล้าอีกสัก ประมาณอาทิตย์นี้แหละค่ะ ประมาณอาทิตย์นี้แหละจะได้ย้ายแล้วค่ะ